วัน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 
บัวละ
พุธเหรอโอ้โหพุธไม่ว่างอะเด็
วันวันหยุดอะราคาแพง
เอาเหรอ
เออเพราะว่าคนมาดูเยอะไง
โอ้ยเสียดายว่าจะไปวันนี้นะเนี่ย
อืม
โอ้ ยเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลยไม่ต้องรอ
ไปละ
ไม่ได้พี่นันหรอก
ไม่ไปแล้วเสียใจแทนพี่นันสวัสดีค่ะ
ให้พี่นันออกให้เอาเอาเงินสดพี่นัน
เสียใจแทนพี่นันจัง
เอาเงินสดพี่นันแทน
ขอเลยแล้วกัน
สอง
ขอขอเลย
ผ่อนจ่ายสักหน่อยก็ไม่ให้ยืม
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนบ้างสองร้อย
เออสองร้อยอ่ะสองร้อยขอส่งพี่นัน
พี่นายบอกว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยเนี่ยไม่ต้องไปดูที่โรง
สิบเดือนแล้วกันสิบเดือน
ไปดูอยู่ ไม่ใช่ต่อไปเขาจะไปเซอร์ไพรส์ที่โรงไหนอยากไปอยู่บ้าง
สับไพรส์ว่ะ
บอกถามสิถามเดี๋ยวไปด้วยไปเดี๋ยวด้วย
ที่เจอแล้วโยไม่น่า
ไม่บอกด้วยบอกด้วย
เออผ่านไปแล้วอ่ะใกล้บ้านเอง
เดินไปใช่ปะ
เมื่อวานเองนี่นา
ใช่วันก่อน
โอ้ก็ป่วยพอดีอ่ะ
วันก่อนวันก่อนตื่นยัง
อ๋อวันก่อน
ไปเซอร์ไพรส์มาเนี่ย
โอ้โหขอโทษพี่พี ขอโทษขอโทษ
ถามพี่ใช่ไหมตื่นยังยังไม่ตื่น
ขอโทษขอโทษ
ก็เพิ่งมา
เน็ตมองแรงเลย
มองแรงเลยเหรอ
ทำพี่พีทอะ เน็ตมองแรง
เราต้องไปหาอะไรมาทาแบบที่มันเป็นลายทหารอะ
เป็นเน้นอาร์มี่เหรอ
นี่ไงก็เอาหาฝุ่นเนี่ยมา
ไม่ซื้อนานแล้วไม่ได้ใช้
ตอนแรกอะจะไปซื้อเค้ก
พี่นิก
ไม่ตอนแรกกะจะไปซื้อหมวกที่เป็นเหมือน
อ่าเอามาฝากด้วยนะ
หรือว่าไม่จริงๆไม่จริงๆเราต้องทำของ
ถ้าปากไม่ผอมฟ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
อะไรสักอย่างที่มันดูเป็นทหารอะไร
นี่ไง
ไหม
อะไรมา
หมวกหมวกไหมหมวก
ใบไม้ไงยังไม่หมดเลยใบไม้ยังไม่หมดเลย
เอาใบไม้มาแปะวันไปคอนกันเหรอ
พรางตัว
เอาไปคอนแล้วจะพังตัวเน้นไม่เห็นเลยนะ
เอามาทั้งกิ่งเลยเอามาทั้งกิ่งเลย
นั้นไม่มีใครเห็นเนทอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ชิ้นชิ้นเลย
เดี๋ยวพี่จะพาให้
เออ
ตายแล้วเสียงจะหายทันไหมเนี่ย
นี่ไม่อยู่
อย่าชวนให้คุยสิ
เออเออขอโทษขอโทษอ่ะถ่ายเฉยๆถ่ายเฉยๆอย่าให้เน้นพูด
เออเราต้องคุยให้นิด เอออย่าอย่าให้นิดพูดอย่าให้นิดพูด เราต้องพูดแทนเราต้องพูดแทน
ตอนนี้อย่ากินอะไรเลยที่กัดคอสับปะรด
เนทมี
ก็อย่ากิน
อ๋อ กินได้
มันกัด
ไม่กัดกัดกัดเอา เอาเชื้อโรคออก
พี่ได้อย่าชวนเน็ตคุย
สับปะรดกัด
ไม่แม่ปุ้มบอกว่ากินกินได้แล้วก็กินน้ำตามไม่เยอะมันจะช่วยล้างจริงๆแม่ปุ้มบอก
พี่ได้อย่าเถียงพี่ได้
แต่เนทกินวันละโล
หมดไล่อะกินหมดไล่
มันเกินกำหนด
หมดสวน นี่ไงพี่นันพี่นัน
ไปกันดีกว่า
อ่ะที่นางมอง
ขอบัตรฟรีขอบัตรฟรี
พี่นันวันนี้ว่าจะไปดูค่ะแต่เขาว่าวันนี้บัตรแพง ก็เลยไปวันอื่นดีกว่าเนาะ
เนสเนสบอกว่าจะ
เขาบอกว่าวันหยุดบัตรแพงตั้งใจมากเลยนะคะ
ร้อยกว่า
วันวันไหนนะคะที่พี่นันไปไปเจอรัตโยค่ะ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ป่วยหนักอะค่ะ
น้องเล่นป่วยเป็นโรคอะไรคะ
น้ำมูกตันดังค่ะ เคยเป็นไหมคะ
ต้องมีต้องมีซับไพรส์ด้วยนะคะตรงนี้
แล้วพี่นันจะได้ไปเซอร์ไพรส์ที่ไหนคะ
เข้ามาใกล้ๆกันไหมคะ
พี่รู้สึกว่าถ้าน้องเนทไม่ไปดูเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ที่ห้องน้องเนทก็ได้
ไม่ไปดูแล้วล่ะค่ะ ไม่ไม่จะไปที่โรงไหนจะไปดูเหมือนกัน จะได้จะได้เจอจะสื่อกันทั้งหมด
จริงๆก็ อยากไปทุกโรงอยากไปเซอร์ไพรส์คนดูตลอด
จะไม่จะจะไปที่ไหนอีกหรือยังบอกไม่ได้ อ๋อใช่แล้วจะเป็นเซอร์ไพรส์ได้ไงล่ะ เออไปถามว่าทำไมเนี่ย
นันมอง
อุ้ยขอโทษค่ะงั้นค่อยเอาที่บอกแล้วกันนะ เออลืมเซอร์ไพรส์นี่หว่าจะไปถามเขาได้ไงใครจะบอก อ๋อ
น้องเนทออกมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เฮ้ยกระติกน้ำเอาขึ้นกระเป๋าได้เลยขอได้ไหม